ฝึกจูงหาง สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง ฝึกจูงหาง เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ บทเรียนลูกช้าง จูงหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกะไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย ที่น้องๆได้ฟังไปนั้น เป็นบทร้องเล่นที่ชื่อว่า ฝึกจูงหาง เราลองมาอ่านออกเสียงพร้อมๆกันนะคะ บทเรียนลูกช้าง จูงหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกะไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย เรามารู้จักคำศัพท์กันนะคะ เริ่มจากคำแรกคือ จูง จูง หมายถึง ใช้มือพาไป ด้วยการจับ ลาก ดึง หรือฉุด หาง คำว่าหาง หมายถึง อวัยวะส่วนที่ยื่นออกจากท้ายลำตัว หรือก้นสัตว์ ขัดเขิน ขัดเขิน หมายถึง อาย เดิน คำว่าเดิน หมายถึง ยกเท้าก้าวไปข้างหน้า คำสุดท้ายคือ กิน กิน หมายถึง เคี้ยว เรามาทบทวนกันอีกครั้ง แล้วร้องพร้อมๆกันนะคะ บทเรียนลูกช้าง จูงหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกะไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย วันนี้หมดเวลาแล้วล่ะค่ะน้องๆ แล้วมาสนุกกับภาษาไทยกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ